เฮ้ย คุณเดโชคุณเดโชคุณเดโช
หมออย่าห้าม
คุณทำอะไรคุณทำอะไรเนี่ยคุณเดโช
ผมอยากตาย
เฮ้ยคุณเดโชนี่คุณหนักแล้วนะคุณได้ทำตามที่ผมบอกหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ทำตามที่คุณหมอบอกมาแล้วไงครับ
ที่ผมบอกให้มองอะไรโล่งๆอ่ะคุณได้มองไหม
ผมมองแล้วไงครับแต่ยิ่งมองมันก็ยิ่งเครียดครับหมอ
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงคุณเฮ้ย
ผมอยากตาย
อย่าคุณเดโชนี่คุณไปมองอะไรโล่งๆเนี่ย
หมออยากเห็นใช่ไหมครับ
อยากเห็น
ผมมองนี่ไง โล่งพอไหมครับหมอ
เออ เป๋าตังค์
ใช่ครับผมนั่งมองมันทั้งวันยิ่งมองก็ยิ่งเครียดผมได้รู้เลยว่าชีวิตผมมันไม่ควรอยู่แล้วผมสมควรตาย
เฮ้ยไม่ได้กระเป๋าตังค์มันเสียบไม่ได้ไปเอาซ่อมมา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเดโชทำไมไม่ไปมองอะไรที่มันโล่งๆอย่างเช่นวิวธรรมชาติอะไรพวกนี้
หมอ หมอไม่บอกผมแล้วครับผมจะรู้ได้ไงแต่ตอนนี้ผมเครียดผมไม่สนใจแล้วธรรมชาติอะไรผมอยากตาย
เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย เดินเข้าแล้ว
หมอ
คุณเดโช
หมอ